ทุกคนอาหมวยอาใจตอนนี้อยู่บนสกายวอล์กแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับอาหมวยอาใจกันอีกแล้วนะคะ EP นี้อาหมวยอาใจจะพาทุกคนมาที่สกายวอล์ควัดดอยติค่ะ ซึ่งเปิดให้ชมวันที่ 10 สิงหาคม 2567 นี้เองนะคะ ทุกคน
20 บาทต่อหนึ่งท่านทั้งไปทั้งกลับนะครับ
มีค่าบริการ
ตอนนี้รถบริการจะออกแล้วนะครับคันเบอร์ 3 นะครับ
20 บาทต่อหนึ่งท่านทั้งไปทั้งกลับ
มาตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาตรงนี้นะครับไปกี่คนครับสองท่านเนาะ ครับ1 บาท20 บาทต่อหนึ่งท่านทั้งไปทั้งกลับนะครับ รถบริการถึงที่เลยนะครับทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับ20 บาทนะครับ20 บาทให้20 บาทนะครับ20 บาทนะครับเนี่ยซื้อบัตรซื้อตั๋วรถจะออกแล้วนะครับคันนี้คันเบอร์3นี้นะครับเนี่ยนะครับซื้อบัตรมีตั๋วขึ้นรถได้เลยนะครับขึ้นรถเลยนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วนะครับเนี่ยรถจะออกแล้วนะครับเนี่ยขึ้นสกายวอล์กด้านบนนะครับท่านละ20 บาทนะครับไปปิ๊กนะครับ20 บาททั้งไปทั้งกลับนะครับสองคนนะครับ ไป10 บาทมา10 บาทนะครับเขาขายแล้วเราเอานะครับ
ไป 10 บาทมา 10 บาท
และตอนนี้อาหมวยอาใจกำลังจะพาทุกคนไปตะลุยหนึ่งในแลนด์มาร์คที่ไม่ควรพลาดของจังหวัดลำพูนนะคะสกายวอล์กวัดดอยตินั่นเองค่ะ บอกเลยว่าทั้งวิวทั้งความสูงและความตื่นเต้นรอเราอยู่นะคะ พอมาถึงเราก็ขึ้นรถสองแถวด้านล่างขึ้นมาวัดดอยติด้านบนเลยนะคะ วัดจะตั้งอยู่บนยอดเขาสูงบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายค่ะ
ทุกคนเราก็มาถึงที่วัดดอยติด้านบนแล้วนะคะ จริงๆก็สามารถเดินมาเองได้แต่ว่า เราจะย่นระยะเวลาการเดินแล้วก็ ไม่ให้เราเหนื่อยจนเกินไป โดยการนั่งรถพี่ๆเขาขึ้นมาค่ะ คนละ 20 บาทรวมไปแล้วก็กลับนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในวัดกันดีกว่า
พี่ไม่ใช่คืออยู่ อายุเขามันได้ อายุเขาอายุก้นมาได้ แอมมาจื้อผลแอมมัน
เอาไหนดีคะ
จะมี6สีนะคะ สุขภาพกับ โชคลาภนะคะ
ค่ะ
ค่ะ2เส้น60 บาทค่ะ ผูกข้างในสกายวอล์กได้เลย
ซื้อตั๋วเข้าไปสกายวอล์กแล้วนะคะทุกคน คนละเท่าไหร่คะ
50 บาท
50 บาท แล้วก็
กระโบ30
มีโบ อะ มีโบไว้ให้เราอธิษฐานขอพรได้ ตามความเชื่อนะคะ อาหมวยอาใจก็เอามา2อัน มีเรื่องสุขภาพแล้วก็โชคลาภ ไปเราเขียนขอพรก่อน ให้พี่ใหม่เขียน ไป หลังจากที่เราเขียนโบอธิษฐานเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปผูกด้านบนสกายวอล์กกันนะคะทุกคน เดินขึ้นไปเลย เดี๋ยวเราต้องใส่รองเท้า
มันเป็นกระจก่
ที สำหรับเดินสกายวอล์ก คลุม
ใช่
ไปเลยนะคะทุกคน ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะทุกคน ใครร้อนก็สามารถเช่าร่มได้10 บาท แล้วก็ต้องแลกบัตร แล้วก็เดินเข้าไปเลย
โอ้โห วิวสวยมากเลยนะคะ แต่พอขึ้นมาใกล้ๆใจแอบเต้นแรงอยู่ค่ะ เรากำลังเดินอยู่บนสะพานกระจกที่ใสจนมองเห็นพื้นด้านล่างเลยนะคะ ขาบางคนอาจจะสั่นหน่อยๆ แต่เชื่อเถอะว่าวิวที่นี่มันคุ้มสุดๆไปเลยค่ะ วิวสวยมากเลยนะคะทุกคน ตรงนี้กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ มีทั้งวิวภูเขาวิวเมืองให้เราได้เห็นนะคะ
ทุกคนอาหมวยอาใจตอนนี้อยู่บนสกายวอล์กแล้วนะคะ
ใครที่กำลังเดินทางมาท่องเที่ยวโซนภาคเหนือแนะนำแวะแลนด์มาร์คใหม่ที่จังหวัดลำพูนก่อนนะคะ มาที่นี่นอกจากเรามาทำบุญไหว้พระที่วัดดอยติกันแล้วนะคะ ยังมีมุมสวยๆตื่นตาตื่นใจรอเราอยู่ค่ะ แต่เตือนไว้ก่อนนะคะทุกคนใครที่ขาสั่นเวลาเห็นความสูงเนี่ยต้องเตรียมใจนิดนึงนะคะ ใครที่อยากมาเที่ยวชมสกายวอล์ควัดดอยติที่นี่นะคะ สามารถมาได้ทุกวันเลยค่ะ สกายวอล์ควัดดอยติแห่งนี้นะคะทุกคนเปิดให้ชมอย่างเป็นทางการในวันที่ 10 สิงหาคม 2567 นี้เองค่ะ พื้นกระจกใสแห่งแรกของลำพูนเลยนะคะ จุดชมวิว 360 องศา และมีความสูงประมาณ 25 เมตรนะคะ แนะนำสำหรับใครที่ชอบความโรแมนติกให้มาช่วงเย็นๆนะคะ จะได้เจอกับพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามสุดๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาที่สกายวอล์ควัดดอยติต้องมาให้ได้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อาหมวยอาใจแนะนำเลยค่ะ ทั้งตื่นเต้นทั้งประทับใจ ที่นี่บอกเลยว่าถ่ายรูปมุมไหนก็สวยนะคะ หามุมไม่ยากเลยค่ะ
คืนถุงเท้าเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเดินเล่นภายในวัดกัน
อย่างที่อาหมวยอาใจบอกเลยนะคะว่ามาที่นี่เรายังได้มาเที่ยวชมแลนด์มาร์คใหม่ที่จังหวัดลำพูน และยังได้มาไหว้พระทำบุญด้วยค่ะ เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับพาครอบครัวมาเที่ยวชมเลยนะคะ
บูชาคาถาเงินล้านกันนะคะ หลังจากโยนเหรียญเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้ามาไหว้พระด้านในกันนะคะทุกคน
อาหมวยอาใจเชื่อว่าหลายคนที่นั่งรถผ่านถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สายเหนือ เส้นลำปางเชียงใหม่ ก็จะเห็นอนุสาวรีย์รูปพระเกจิอาจารย์องค์หนึ่งขนาดใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ นั่นก็คือครูบาศรีวิชัย นักบุญผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองเหนือ เป็นชาวลำพูนโดยกำเนิดค่ะ และเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญที่ชาวลำพูนและชาวล้านนาให้ความเคารพนับถือนะคะ อาหมวยอาใจจะพาทุกคนมาสักการะครูบาศรีวิชัยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อาหมวยอาใจนำภาพบรรยากาศภายในวัดมาให้ทุกคนชมเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปไหว้พระภายในโบสถ์และทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ค่ะ หากใครหิวจะมีร้านค้าคอยให้บริการให้เราเติมพลังอยู่นะคะ
และเราก็ได้สมหวังแล้วนะทุกคน ได้หวยมา2ใบ เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้ว ไปขึ้นรถกันเถอะ เดินลงรถมาแล้วนะคะทุกคน
นี่ทางขึ้น
หรือใครจะเดินขึ้นบันไดก็ได้อยู่ตรงนี้ อันนี้ไปถึงข้างบนเลยไหมคะ อ๋อโอเค แต่เราไม่ได้เดินขึ้นไปนะ แล้วก็ก่อนกลับใครจะแวะช้อปปิ้งซื้อของกิน ก็แวะอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมเรื่อยๆนะคะทุกคน ชาวบ้านก็มาขายของเยอะแยะมากมาย มีทั้งน้ำ ไส้กรอก ผลไม้ปั่นลูกชิ้นทอด ไม่ต้องกลัวหิวเลยค่ะ ไว้ติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย